น่าวะ
บ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายอบก็กำลังห่อข้าวต้มค่ะพี่น้อง ห่อข้าวต้มกันค่ะ ห่อเข้าสากกันเลยค่ะ ยายกบ
อ๋อ
ยายกบ
บ่แล้ว
<laughs> ว่าสิบ่ได้ยิน
สบายดี
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
ผู้ขูดมะพร้าวก็กำลังขูดค่ะพี่น้องเอ้ย
รอยเช้าขวดดิ
เอ็มร้อย
อัน ตัวยาวกับบ่มีตัวยาวตัวนี้ก็บ่เอา
มาช่วยดอยเมื่อเกี่ยวเขา
มาพี่น้องมามาอัน
เอากูอยากเกี่ยว
มาห่อข้าวต้มน้องกันเด้อค่ะ
ส่วนเท่านี้
มาค่ะพี่น้องค่ะมาห่อข้าวต้มน้ำกันเด้อค่ะ
อืม
มาห่อข้าวต้มน้ำกันนะคะ
โอ้ยหมอน้
นี่นะ มาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวนี้แล้วเขาเทิงแล้วมันจะมาหากันเลย
ทำบุญด้วยกันได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่กล้วยนะ
กล้วยนะใดไม่ใหญ่ ห่อแนวใด
เนี่ยช่วงจันทร์ก็ห่อกล้วยนี่แต่มันช่วงยาวก็ห่อนี่
มันมีสวงสันสวงงาอยู่นะคะพี่น้อง
มันบ่เสมอกันเลย
เออ
ตอนมันบ่เสมอกัน
ยายละห่อเก่งนั่นแหละ จะละห่อบ่เป็นนะคะ
ตามนี้ได้บ่
เอาอย่างนั้นต้องยาวอยู่
เออ
ปวดไปให้น้ำพ้นมาสิเฮ็ด
งัดรถสิเฮ็ด
แป้ง แป้งเขา
เอามากันรอด แป้งนะ
บุญประจำปีเฮาปะบ่ได้แล้ว
เออ
พ่อแม่เอ้ยน้องป้าลุงเฮาก็กินกันตอนนี้มันเราคอยเฮานี่แหละ
มื้ออื่นเพิ่นจะออกมานี่บ่ ออกมาวัดฮะมันสลาฮะนี่บ่
เออ
มึงด้วยบ่อยเฮ็ดแป้งเต็มแม่เลยนี่
ข้าวก็ให้ลงกระถอย ทิศ
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนมาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดขนมมกนำกันเด้อ
ทำบุญด้วยกันเด้อ
ทำบุญทำบุญ ห่อข้าวสากได้มือนี่ได้ แน่นอนห่อข้าวสาก
เฮ็ดก่อนค่ะพี่น้อง
เฮ็ดก่อนบ้านใหญ่ หวังว่าคือจะบ่ผิดหวังคืองวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
คนก่อนก็ห่อแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะ งวดนี้เด้สะ
วันนี้หวังว่าคือสิบ่ผิดหวัง ญาติพี่น้องคือสิได้กินอยู่
เนี่ยอยากเห็นเนี่ยอ๋อเนี่ยทำไมหัวเยอะ
อย่าเล่นบิ๊กซี่
เอาวันนี้
ไปมัดข้าวต้มน้ำแม่ใหญ่ผู้ลูกหลาไว้ไว้ผู้ไปนั่งทางผัวแม่ใหญ่ห่อจะเป็นคนมัดตอกเร็ว จังแม่นแนวไว้ อันนี้บ่แม่นแนวเล่น อันนี้ลูกไป ผู้ไปนั่งข้างอีแม่ใหญ่ไปลูกไป ไปล้างมือ
โอ้ย แป้งนะ
เราจะย่างเขาเบิด
บิ๊กเจ ยา ยา
บ่ใช่
เบิ่งได้กระโตโตเต็มๆ หมดเลย
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งคักๆ เด้อ น้องบิ๊กนี่เป็นตาแพงหม่องใด ดื้อกะดื้อนี่นะ
ข้าหัวก่อน
ไปนั่งทางพู้นลูกหล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าว่ะ
ฮ่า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 
บิ๊กจะเล่นนะ มันเป็นเอาเล่นเลยนะ
เบิ่งบ่
จ้างให้ป้า ป้า
แม่นนั่นไอ้ตูนแล้วเบิ่งอยู่บ่น่ะ
มา
ตูนว่า โอ้ย
เร็วๆ มา
น้องชายอ้ายนี่คือขี้ดื้อแท้
มาไว้
อย่าลูกอย่า
มาเร็วๆ จัดการให้กูดู ยกซ้ายยกขวาให้ด้วยเร็วๆ มาไว้
ชนะทาน้ำหยอดให้แม่เด้อลูกเด้อ เออ มา มาให้น้องหยอดให้แม่มา มาง่ายมัดตอกนะแม่ใหญ่พอไว้
มา เอาเก่ง
รถไปใช้จังหวะบัวอันมา
เอามาอีกเขา
เพียงเบิดนี่บ่
บ่แล้วเฮ้ย หยอด หยอดลงเรื่อยๆ
แล้วมันบ่ได้มีไผกินแล้วแม่
เอาลง เอาลง เอาลงอีก เอาลงอีกสักก่อน
บ่เหลือดอก
เอานี่ค่ะ เอานี่ค่ะ เอาถั่วใส่ละ
บ่ บ่
ถั่วใส่ บ่เป็น
มีมันหักเฮ็ดบ่ทันแล้ว มันบ่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้มถั่ว เอา คือไปต้องไว้เต็มไม่ใหญ่นะ
น้อยก็ได้ ปิดเพราะมันมิดนะ
เทลงมือตุกพอดี
ด้านเอาตัวใหญ่กับตัวใหญ่เว้ย
แต่แม่ตาเขาอัน
ตัวใหญ่กับตัวน้อย
ต้มขนมบ่
เขาเฮ็ดตัวน้อยให้ได้ทั้งใน
เออ
โจมือใส่กอยเลย
เอามาเขา
มือก็
เขา
5 บาท ทันแต่
พอแล้วแม่ แม่ใหญ่ จะโคมแหละ
ให้กล้วยเลยค่ะ มันบ่เบิด
แต่เอามาลูกนั่นนะเขา
ข้าวมัน
แม่เขาอันเขาเหนียวก็คือว่ายังเหลืออยู่แม่เอามา
เดี๋ยวแม่หั่นน่ะ
เขาขาวๆ เออ มาสลาวใส่กันอย่างละครึ่งลูก
จะเทลงเบิดนี้เขาเนี่ย
ได้เนาะ
โอ้ย หน่อย
ได้เนาะ ได้เนาะ ได้เนาะ
อาจจะต้อง
มาเด้อ มาเด้อ มาห่อข้าวต้มเด้อ ห่อขนม ข้าวต้ม
เฮ็ดได้ไดแม่เฒ่า เจ้าเฮ็ดได้ได
กูก็ว่ามาเอาอันนี้แป้งเดียว
แป้งบ่ เออ ไปบอย
ไปหยิบเอาเลย ไปขายแป้งให้แม่เฒ่าแน่
โอ้ จะเสียเบิดนะบ่
โอ้ย
ใช่ไหม เอาเหรอจ้ะ
มาแล้ว มาแล้ว เออ เอา จัดการดู เอาเร็วๆๆ จัดการเอาบิ๊กให้กูนะ
เออ ห่อแล้วแหละ
เดี๋ยวครับ
จัดการ
คนใช้บ่ของเขาสลาก
เอาเลย
จองให้ใช้ไปจอง
เอาเลยเอาเลย
นี่ละ
เอออ่ะ
จองห่อข้าวต้มนะ
มันเบิดเลยยังวะ
นี่คือเธอ
ยังว่าพ่อซ้ำนี่แหละ
เอาห่อใหญ่เล่นห่อเดียวแล้วนี่
เอาบ่บ่แม่
เอาห่ออีกแบบนึงอ่ะ
ห่อเดียวได้เต็มกระซ้ำปูรูน
ห่อพอได้ใส่อันนั้นซื้อเฮ็ดขนมผิด
เอาก็น้ำตาลเยอะ อื่นก็สิไปเฮ็ดเธอค่ะ
ไปใส่ค่ะ
ขนมไปเฮ็ดจังนี้อื่นแล้วก็แล้ว
ว้าวคนละยากเลยพี่น้องเอ้ย
ได้เห็น
เอาดูนะพระเอาดูนะพระเออเอาดูนะพระเออเอาดูนะพระเออมึงเห็นบ่ฮักนิ้วใช่เลยนั่นเอาไหว้คู่ก่อนไหว้คู่ก่อนเออแอนนี่ไงนี่ไงตึง
หายได้
สาวน้อยป้าแป๊กสาวน้อยป้าแป๊ก
เป็นผู้บ่าวแล้วก็บ่ให้ดอก
เอานั่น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 
น้ำน้อย
จองนะบัว
ใบตองมันไม่ได้ตัดตัดประทาน
มันก็สิหลายแต่ว่าของเฮามันก็บ่งามจ้ะ
เอาไว้ก่อนที่ห่อข้าวต้มไว้ห่อขนมไปตัดไปก่อน
ไปปากช่องคืออย่างนั้นเหยียบคอ
กูได้ไปปักจ้องนั่น
พออยู่สะก่อนลูกหลานพอ
อู้บ่เขาตัดห่อเขาค่ะ
เออเดี๋ยวเขาตัดใหม่ก็ได้ดอกค่ะยายไม่ต้องบริอึดบริยาก
ผู้ใดว่าการเดียว
ลงไปนี่ดู
ครึ่งหนึ่งมา
จะจักการใบตองนะบ้า
เดี๋ยว
เครื่องกระปุกนะ
โอ้ยพอแล้วหวานกระนังบัดสูตรแม่น้องบอย สูตรแม่น้องบอยค่ะ ใส่กันน้ำตาลพร้อมนะคะแป้งนะนางยันบหวานนางว่า
คันคือสิได้
ป้าหักนิ้วใช่ดิ
นี่ครับ
ป้ากูจะหักตีนใช่หรือบัดนี่หักนิ้วบ่ดังหักตีนใจโคตรโพเลยเด้อ
โคตรได้สิ
โคตรเลยได้นี่นะโคตรโพบักโมบักแตงเลยนะค่ะ
เรื่องในเรื่องโอเคโอเค
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะที่ใช้บริการนะคะ
เอาไอ้บอย
อามากูต้าบัดนี้นางบอย
ใช่ไหมครับ
กูดิ
อยู่เตียงพ่อลูก
เก่งเก่งเก่งนะป้าว่ะเก่ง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 นะป้าว่ะอันนี้ห่อข้าวต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยห่อขนม
เอาหนีได้มา
เวลาซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วค่ะซุปเปอร์สตาร์มาแล้วค่ะ
โอ้ยยังมาทางนี้ เรียบ
ซุปเปอร์สตาร์ หน้ากล้อง
เจ็บมาจากนอนไปข้างทางผู้โพนั่นนะ
เดี๋ยว
คันแมวเอ้ยคันกระต่ายกัดให้เหยียบค่ะ
มานั่งหน้าใหญ่สี่วิ่ง
คนมันง่าย
ขี้ละขี้ละ บโลกกับโลก
แม่ โอ้ยแม่กีฬา
ยันข่าว
มาข่าวในส่งเจ้า เอาข่าวในส่งแล้ว
นี่ กำลังคั่นขนมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนาง
ไอ้บอย
บ่ต้องขี้เดียดมือเด้อค่ะ เพราะว่าจะเอาไปผ่านการนึ่งอบความร้อนให้มันสุกคักแน่อยู่
ขี้เดียดคือเก่าแหละ บ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ย ผู้นั้นผู้นั้นนะ อยากกันสบายดีนะ เอาลงมาแต่โลดเทิงอะไรบัดนี้ เอาคือหัวยังกึ่งตึงอยู่ในนั้น เขาก็ตื่นนอนบ่
หก เจ็ด แปด เก้า
น้องบอยก็กำลังขูดมะพร้าวค่ะ
จวดจวดจวด
เฮ็ดไว้ๆ น้องฟ้าบอกว่าจวดจวดจวด
พอดีกระต่ายกันมือแก๊บ หายฮือๆ เลยแหละ สิอูเอาบ่บัดนี้
บ่ได้
บอยหายฮือๆ
คันเฮิงๆ ตะแขนเขาแขน
บ่เบิ่งนี่
น้ำ
เล็บก็จักจ้งไว้ยังยาวกระกระเรือ
ห้องไอ้บิ๊ก
ขั้นบาดนี้
คือเนี่ย คือแบบคันแต่
บิ๊กซี่นะ
อ่ะ บิ๊กซี่คั่น เอาคั่น คั่น
ให้เฮ็ดหยัง
นางอย่าคั่นแป้ง นางว่านางขากั้นแป้งค่ะ
จักอยู่ดอก อันที่ว่าให้เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดนะ
เอาคั่น คั่นแห้งๆ
ชวนเขานี่ที่ฮัดกินชามหยังเอามือน่ะชวนข้างนั้นชวนข้างนี้ ชวนตีนขึ้นนั่นน่ะ เออ ชวนชะเล่าขึ้น
เหนียว
เช้าขึ้น
แป้งมันเหนียว มันเน็ดบ่ได้นะ
เช้าขึ้น
นั่น
สะเล่าขึ้น ไม่ใช่ก็ยังว่าให้สะเล่าขึ้น
สะเล่าขึ้นบ่ได้
กลับมาเลย กลับนะเลย กลับนะได้ เอากลับ เออ ปีดกลับมา เออ นั่นแหละ
ก็ชวนข้างนั้นชวนข้างนี้ ที่เอาแตะข้างเก่า
น่ะ
เป็นนั่นแหละ
น่ะ แม่ใหญ่สอนหลานชายเรา
<laughs>
เก่ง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  นางฟ้ามา นางฟ้านั่งเชียร์อยู่ เก่ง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  ว่าซั่น
นะ พอดีแล้วทำนี่
เขายังนั่ง
ไปเอาหม้อมาอันนั้นมาใส่นี่เลย เก็บใส่
เอาชิ้นมาใส่ บ่ได้แช่น้ำก็หยังกันตัวนั้น ก็เอาข้าวต้มนี่ไปแช่น้ำซะก่อน
เอาไปแช่น้ำ มื้อตัวแช่ก็แช่ ตัวบ่แช่ก็บ่ทันแช่เด้
แช่ก็อยู่น้ำแช่ ตั้งละโค้งมันสิเป็นหยัง จะได้บ่สุกก็ต้มใหม่
เนาะ ต้มใหม่
อ่ะ ขูดไปบ่ ขูดไป
จวดจวด
จวดจวดเร็วๆ น้องฟ้าว่าให้จวดจวด อันบ่ได้ก็ให้จวดจวดอยู่
นะฮะ อันต้นขาดเนาะ เฮ็ดบ้างนะ
เฮ็ดแต่เช้านะ
เออ ว่าเฮ็ดไว้
นะ เอาแปดบ้างก็พอ สอง
แปดหัว
โอ้
หัวละบ้าง
มาตัวหัวตัวใดชื่อถึงนะ ไม่ต้องก็ได้อยู่แล้ว ถือว่าเหี่ยวบ่
มันเหี่ยว
ใช้อ่าวได้ซะ
ดูฮือล้างบาดพุ่นแล้ว
ว่าจะเอา
เอาไปเลือมาให้บ่ เอาไปเลือมาให้น่ะ
เอาหน่อกล้วยหน่ออ้อย เอานี่
หน่อกล้วยหน่ออ้อย อ้าว คือทำไมอันนี้มันบ่แม่นหน่อกล้วยหน่ออ้อยแล้วน่ะนะ มันเป็นต้นข้าวด้วยน่ะ
เออ ต้นข้าว ต้นข้าวนี่
มื้ออื่นเพิ่นก็สิออกมาอยู่วัด อันอยู่ศาลาเฮานี่บ่แม่ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายได้แต่วันนี้ พรุ่งนี้เขาบ่ให้ถ่ายจ้า
งดถ่ายอีสปอตไลท์
เพิ่นว่าให้ลงเพจลงไลน์ ของเขากวดหางอยู่แล้ว เจ้าลักที่
ฮะ
บ่ได้ลงเพจลงไลน์ได้ล่ะ ลงยูทูบ
ระหว่างอันเดียวกัน
กะย่า บ่ได้ห้ามลงยูทูบได้ล่ะ
เขาว่าห้ามเล่นโซเชียล โซ โซแดก
แม่ใหญ่เราเฮ็ดบ้างบ่แม่ใหญ่ เอ้า
ทั้งเฮาหลอนเคย ทั้งกระ
เอาเฮ็ดแนวใด อ่ะ สอนภาพดู
เคยเฮ็ดบ้างใส่ตาเขา
เอาเฮ็ดบ้าง เออ เฮ็ดใบตองนี่ก็งามได้แม่ใหญ่
งามบ่
เอาใบตองนี่แหละเฮ็ดเอารถ
มันก็เหี่ยว
เหี่ยวก็ย่ามันมื้ออื่นหนึ่ง วิธีทำบ้างค่ะ
โอ้
บ้างเงิน บ้างหมาก บ้างโพ
บ้างเจี้ยคุณงามแม่ใหญ่
ไอ้ผู้ทหารแม่จะไปค้น เอ้ย แม่จะไปขัวลูก
เอา
มือมันหลอก
พ่อเลยบ่แม่เงียบบ่พ่อเลย
เบิ่งนะ เฮ็ดคือจังเฮ็ดง่ายๆ นะคะ
หยุด
ประเทศนี้ยากอยู่นะคะ
นั่นเนี่ย ตัวขาวนั่นนี่ เขาก็นั่นแม่นะขาวเนี่ย
มาค่ะ
เขามันโป่งใช่
ตัวที่นะเหี้ย
เอาไว้ใส่เงิน ใส่ดอกไม้ ใส่
แล้วก็ใช้ในผ้าขาว ทั้งนี้นั้นเคยในนั้น
ใส่หมาก
ข่อยก็ยังเมื่อยป้า
ใส่หมากนำบ่แม่
เออ ก็มีแหละ
หมากกกยาบ่ แล้วก็เงินนำบ่ นะเฮ็ด
ล้าน
เบิ่งค่ะ เจ๊สิลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ใส่ละยาย เบิ่ง สอนแน่ แม่ฉีกมาให้แน่
หน่วยไม่พอ
เบิ่งก่อนค่ะ
เบิ่งก่อนค่ะ อู้อู้อู้ เอามาให้เนี่ย กวด กวด
เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ ให้ป้าป้อนจ้ะ เอาจ้ะ เอาดีๆเอาดีๆเอาไม่เล่นแล้ว
เค็ม
อ่ะ ห้ามกัดมือกูนะ ยายฉีกมาเบิ่งดูเจ็ดน้ำนี่ จักอ่านเฮ็ดจักอ่าน
โอ้ยสองเทื่อกับแปดอันแล้วเนาะเทื่อละสี่
ผัดมาดูโอ้ย น้อย
เฮ็ดคันเด้ออ้วนเฮ็ดผลเนาะ
บ่ อ๋อเฮ็ดแบบจอกน้อยๆน่ะ
เฮ็ดคันอันนั่นแหละคันสี่เหลี่ยม
เอออันนั้นน่ะบ่
เฮ็ดคันแก้วนะเนี่ย อิหยังอันนี้ มันออกจากไสอันนี้
เอากระเจี๊ยบ
ขับในได้นี่เนาะ อยากขับใหญ่นะบ่ขับใหญ่มันก็ใหญ่
เออ
ขับนี่นะ
เย้ได้แล้วค่ะหนึ่งอัน ได้แล้วค่ะความพยายาม ได้แล้วนี่
อันนี้
น้องค่ะเก็บบรรยากาศภาพไปย้ำแมลงไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้า ห่อขนมห่อข้าวต้มกับแม่ใหญ่กบค่ะ
คันน้ำมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สบายดี
สบายดีนะน้องพระ
สวัสดี